บทที่272ฉันไม่ฉันถึงลืมเขาไม่ได้ เมื่อเผชิญกับรูปแบบดังกล่าวแม้แต่ผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ธรรมดา ก็อาจจะตื่นตระหนกและสามารถวิ่งหนีไปอย่างสิ้นหวังเท่านั้น น่าเสียดายที่ไม่ว่าตำแหน่งการป้องกันของอาณาจักรสุริยันจันทราจะแข็งแกร่งเพียงใด พวกเขาก็ไม่สามารถจัดตามความแข็งแกร่งของระดับ 95 ได้ อย่างน้อยก็ไม่ตามความแข็งแกร่งของระดับ 95 8 คนในเวลาเดียวกัน เมื่อเผชิญหน้ากับลำแสงที่เพิ่มขึ้นในทันทีทั้ง 8 คนก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเข้าใจโดยปริยาย มีปืนใหญ่วิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนในตำแหน่งอาณาจักรด้านล่าง ดังนั้นจึงไม่ฉลาดเลยที่จะต่อสู้แบบเผชิญหน้ากันไม่ว่าวิญญาณนำทางนั้นจะอยู่ในระดับใด แม้ว่าจะเป็นระดับ 9 ก็ตามการโจมตีของมันก็จะมีระยะห่างที่แน่นอน ด้วยการฝึกฝนของระดับ 95 พวกเขาสามารถบินได้ที่ระดับความสูงสูงสุดถึง 3,000 เมตร ซึ่งเป็นความสูงที่ผู้นำทางวิญญาณส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ร่างทั้ง 8 ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและแม้ว่าปืนใหญ่วิญญาณจะสามารถโจมตีพวกเขาได้ พวกเขาก็ไม่สามารถเจาะทะลุแนวป้องกันของพวกเขาได้ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากไกด์ตรวจจับจากที่สูง การล็อกระดับ 95 จะง่ายแค่ไหน อย่างไรก็ตามใบหน้าของผู้เฒ่าเสวียนและคนอื่นๆยังไม่ผ่อนคลายในเวลานี้ เมื่อพวกเขาเห็นพลังของดวงวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราในสนามรบอย่างแท้จริง พวกเขาจึงเข้าใจว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาน่ากลัวเพียงใด ตอนนี้ผู้เฒ่าเสวียนรู้สึกขอบคุณอย่างลับๆสำหรับโกดังใต้ดินที่หัวอี่เฮ่าทำลาย ในเวลานั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาถึงการสูญเสียชีวิตที่อาจเกิดขึ้น แต่เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้หากโกดังขนาดใหญ่ไม่ถูกทำลายฉันเกรงว่าจะถูกนำไปในสนามรบ แม้แต่ระดับอย่างพวกเขาก็ยังต้องหลีกเลี่ยงความคมของการยิงปืนใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยวิญญาณจำนวนมาก พวกเขาจะต้านทานได้นานแค่ไหนหากพวกเขาถูกแทนที่ด้วยกองทหารที่เดิมทีเป็นของทวีปโต้หลัว การยิงปืนใหญ่ในระดับสูงใช้เวลาไม่นานเกินไปหลังจากนั้นไม่กี่นาที แสงจ้าที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินก็ค่อยๆอ่อนลง ในเวลาเดียวกันการนำทางการตรวจจับวิญญาณจากภาคพื้นดินสู่อากาศก็ถูกเปิดใช้งาน และคลื่นแสงขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นก็เริ่มสแกนอากาศเพื่อมองหาร่องรอยของผู้เฒ่าเสวียนและคนอื่น ฮ่าฮ่า น่าเสียดายที่ความสูงในการตรวจจับสูงสุดของเครื่องนำทางวิญญาณ การตรวจจับภาคพื้นดินสู่อากาศเหล่านี้อยู่ที่ 1,000 เมตร ไม่เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องนำทางวิญญาณในการตรวจจับในระดับความสูงสูง ปัจจุบันมีเพียงอาณาจักรสุริยันจันทานเท่านั้นที่สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้ด้วยเทคโนโลยีนำทางวิญญาณ หลังจากสแกนการนำทางวิญญาณตรวจจับจากภาคพื้นดินสู่อากาศแล้ว ไม่นานร่างก็ลอยขึ้นจากพื้นดินและลอยขึ้นไปในอากาศ แสงนำทางวิญญาณอันเป็นเอกลักษณ์ถูกปล่อยออกมาจากด้านหลังของร่างเหล่านั้น และมีคนหลายร้อยคนที่อยู่ตรงกลางถือตัวนำทางวิญญาณที่ใหญ่กว่าไว้บนหลังของพวกเขา เมื่อเผชิญกับการโจมตีของศัตรูอย่างกระทันหัน อาณาจักรสุริยันจันทราจึงตอบสนองทันทีและเริ่มการโจมตีเต็มกำลัง จากนั้นการตรวจจับภาคพื้นดินสู่อากาศ และในที่สุดก็ส่งกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณการต่อสู้ทางอากาศจังหวะก็เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี น่าเสียดายที่สิ่งที่พวกเขาเผชิญในวันนี้คือกลุ่มศัตรูที่อยู่ยงคงกระพัน หากกองทัพปรมาจารย์ญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรามีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับกองกำลังทั้งหมดในโลกนี้ อาณาจักรสุริยันจันทราจะไม่ต้องรอจนถึงวันนี้ ไม่ต้องพูดถึงการสร้างพันธมิตรกับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย ดังนั้นเมื่อผู้เฒ่าเสวียนปรากฏตัวต่อหน้าปรมาจารย์วิญญาณกองทัพอากาศมากกว่า300 คน พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นสำหรับพวกเขา ลำแสงปืนใหญ่นำทางด้วยวิญญาณหลายร้อยลำมุ่งเป้าไปที่ผู้เฒ่าเสวียน ท่ามกลางกองทัพอากาศปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุดอยู่ที่ระดับ7อย่างไรก็ตามทุกอย่างไร้ผลละเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังด้วยระดับพลังยุทธที่98ผู้เฒ่าเสวียนลังเลที่จะฆ่ามากเขาไม่ได้ฆ่าปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้โดยตรง แต่ใช้เพียงการควบคุมแรงโน้มถ่วงเท่านั้น เป็นผลให้นักบินผู้โศกเศร้าเหล่านี้เป็นเหมือนฝูงแมลงวันที่ถูกพ่นยาฆ่าแมลงแต่และตกลง ผู้เฒ่าคนอื่นๆก็ไม่เกียจคร้านเช่นกันการพูดคุยเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องหนึ่งแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการจริงๆเสียงคำรามดังอย่างต่อเนื่องด้านล่างตามกฎที่ไม่ได้กล่าวไว้ของแผ่นดินใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญระดับ 95 แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงก็ไม่เคยดำเนินการใดๆกับผู้คนธรรมดา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้เฒ่าซ่งจึงไม่เต็มใจเล็กน้อยมาก่อน แต่ผู้เฒ่าเสวียนใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ด้วยการปรับตัว แน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาจะไม่ใช่ทหารธรรมดาของอาณาจักรสุริยันจันทรา เหล่าปรมาจารย์วิญญาณและนักบินได้ริเริ่มโจมตี ดังนั้นผู้เฒ่าเสวียนจึงไม่สุภาพเป้าหมายของผู้เฒ่าคนอื่นไม่ใช่การฆ่าศัตรูแต่เพื่อทำลาย แม้ว่าการโจมตีด้วยปืนใหญ่วิญญาณขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้จะทรงพลัง แต่ก็ยังเผยให้เห็นตำแหน่งปืนใหญ่วิญญาณที่อาณาจักรสุริยันจันทราใช้งานในพื้นที่นี้ด้วย ดังนั้นพวกมันจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของระดับ 95 นอกจากตำแหน่งปืนใหญ่วิญญาณแล้วเป้าหมายอื่นๆก็คือยุ้งฉางและคลังแสง คืนนี้ถูกกำหนดให้เป็นฝันร้ายสำหรับกองกำลังชายแดนของอาณาจักรสุริยันจันทรา ซึ่งตั้งอยู่ที่ทางแยกของอาณาจักรชิงหลัวและวิญญาณสวรรค์ การระเบิดเริ่มขึ้นในตอนกลางคืนและกินเวลาจนถึงรุ่งเช้าเมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงบนโลกอีกครั้ง ค่ายอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมดก็ตกอยู่ในความยุ่งเหยิง โดยปกติแล้วค่ายทหารที่สำคัญเช่นนี้จะขาดไม่ได้หากไม่มีวิศวกรวิญญาณระดับ 9 อย่างไรก็ตาม เมื่อปรมาจารย์วิญญาณระดับ92คนที่รับผิดชอบเผชิญหน้ากับระดับ95 8คน พวกเขาจะทำอะไรได้อีกนอกจากการพึ่งพาจำนวนของพวกเขา อย่างไรก็ตามในคืนที่มืดมิดโดยไม่ได้รับคำแนะนำจากไกด์วิญญาณตรวจจับจากที่สูง พวกเขาจะสามารถจัดการกับผู้เฒ่าเหล่านี้ได้หรือไม่ ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้นอย่างสมบูรณ์สถาบันสื่อไหลเค่อใช้ความแข็งแกร่งอันทรงพลัง เพื่อแสดงให้อาณาจักรสุริยันจันทราเห็นว่าปรมาจารย์วิญญาณยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับต้นๆในสนามรบในโลกปัจจุบัน ผู้เฒ่าเสวียนและคนอื่นๆไม่ได้ปิดบังตัวตนของพวกเขาด้วยซ้ำในไม่ช้าข่าวการทำลายล้างครั้งใหญ่นี้ก็แพร่กระจายกลับไปยังอาณาจักรสุริยันจันทรา ปังถ้วยชาอันละเอียดอ่อนกระแทกพื้นกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยและกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง ใบหน้าของสวีเทียนหรันซีดลงเนื่องจากความโกรธของเขากองทหารชายแดนทำอะไร วิศวกรวิญญาณเกือบ400คนถูกฆ่าหรือได้รับบาดเจ็บ และตำแหน่งปืนใหญ่นำทางวิญญาณและคลังแสงจำนวนมากถูกทำลายคนโง่กลุ่มคนโง่ จี้จือสวมชุดพระราชวังสีทองอ่อนนั่งเงียบๆอีกด้านหนึ่งของสวีเทียนหรันโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากที่สวีเทียนหรัน ขึ้นครองบัลลังก์อย่างเป็นทางการ เขาได้ตั้งชื่อให้เธอเป็นจักรพรรดินีแล้วสถานะของเธอแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่สวีเทียนหรันระบายออกไปสักพักสีหน้าของเขาก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ และการเยาะเย้ยก็โผล่ออกมาจากมุมปากของเขาสถาบันสื่อไหลเค่อในที่สุดคุณก็ลงมือแล้วหรือยังมาเถอะ โปรดเชิญท่านจักรพรรดิมาที่พระราชวังเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆใช่เสียงสั่นเครือของมหาดเล็กดังมาจากด้านนอก ราชินีคุณคิดว่าไงสวีเทียนหรันถามจี้จือที่อยู่ข้างๆเขา จี้จือลุกขึ้นเดินตามหลังซูเทียนหรันและลูบไหล่เบาๆฝ่าบาทอย่าโกรธนัก ฉันคิดว่าเรื่องนี้ข่าวมาก แม้ว่าสถาบันสื่อไหลเคอจะเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่แต่พวกเขาก็เป็นเช่นนั้น ทั้งหมดพวกเขาไม่ได้อยู่ในประเทศใดๆทุกคนรู้ดีว่าเมืองเชรกเป็นอิสระและพวกเขามีสถานะที่เหนือกว่า ฉันเกรงว่าการกระทำของสถาบันสื่อไหลเคอในครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่คนเหล่านั้นจากนิกายและสถาบันที่เข้าร่วมที่เราจับกุม คุณต้องการบังคับให้ฉันปล่อยเขาไปเหรอดวงตาของสวีเทียนรันรีลงเล็กน้อย จี้จือพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า นั่นอาจเป็นสิ่งที่ฉันหมายถึงฉันเกรงว่าการโจมตีครั้งต่อไปของพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง มันยากมากที่จะจัดการกับปรมาจารย์ระดับสูงเหล่านี้ พวกเขาพึ่งพาขอบเขตของอาณาจักรทั้งสองเพื่อรุกคืบและล่าถอยในการควบคุมลักษณะมันยากมากที่จะจัดการ สวีเทียนหรันเยาะเย้ยการเปรียบเทียบการทำลายล้างถ้าอย่างนั้นใครจะเทียบได้กับปรมาจารย์ยานชั่วร้าย ถ้าพวกเขาต้องการทำลายฉันจะทำลายพวกเขามาดูกันว่าใครจะทนไม่ได้ก่อน จี้จือส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่านี่ใช้ไม่ได้นะฝ่าบาท เรายังไม่พร้อม ถ้าเราทำเช่นนี้ก็จะเทียบเท่ากับการก่อสงครามล่วงหน้า ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพลังจริงๆแต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับว่าลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยังคงไม่สามารถรับมือกับปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังจำนวนมากจาก3อาณาจักรแห่งทวีปโต้หลัว หากอีกฝ่ายวางกับดักมันจะเป็นอันตรายต่อเรามากหากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ประสบความสูญเสียต่อไป สวีเทียนหรันเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคนี้เขาเพิ่งจะจมอยู่กับความโกรธ หลังจากได้ยินคำเตือนของจี้จือเขาก็ค่อยๆสงบลงเขาตบมือของจี้จือบนไหล่แล้วพูดว่าฉันโชคดีที่มีคุณเป็นราชินีของฉัน แล้วเราจะทำอย่างไรดี ความชั่วร้ายแวบขึ้นมาในดวงตาของจี้จือฝ่าบาท ประเทศของเราดูเหมือนว่าจะยังคงมีกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับ9คงที่อยู่บ้าง มีบางส่วนสำหรับภาคพื้นดินและบางส่วนสำหรับทางอากาศ ดวงตาของสวีเทียนหรันสว่างขึ้นคุณหมายถึงการป้องปราม ใช่มีเพียงการฆ่าไก่เพื่อทำให้ลิงตกใจเท่านั้นที่ปรมาจารย์วิญญาณเหล่านั้นจะอวดดีน้อยลง มีปรมาจารย์วิญญาณไม่มากที่ได้สัมผัสกับพลังของกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับ9ที่ติดตั้งแบบกำหนดเองอย่างแท้จริง อากาศบริสุทธิ์ผสมกับกลิ่นหอมของธรรมชาติและเสียงแมลงและนกที่ส่งเสียงร้องก้องกังวานอยู่ในป่า แสงแดดส่องแสง แต่ทำได้เพียงเหลือเพียงแสงและเงาเล็กน้อยบนพื้นเพราะมันไม่สามารถทะลุร่มเงาของต้นไม้หนาทึบได้เลย ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ต้องใช้คนโอบกอดอย่างน้อย10คนมีคนหนึ่งนั่งอยู่ ผมหยักศกสีชมพูฟ้าของเธอยาวสยายทั่วศีรษะและเนื่องจากเธอนั่งอยู่ผมจำนวนมากของเธอจึงห้อยลงมาที่พื้น ดวงตาของเธอถูกปิดขนตายาวของเธอโค้งงอและตรงจมูกตรงผิวขาวและริมฝีปากสีชมพู ล้วนสะท้อนถึงคำจำกัดความของความงามของผู้สร้าง ขาเรียวของเธอนั่งไขว่ห้างและหลังของเธอตรง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นบั้นท้ายกลมๆของเธอได้ง่าย ส่วนโค้งที่สง่างามตั้งแต่เอวจนถึงบั้นท้ายก็เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ชายคนใดก็ได้ แม้ว่าเธอจะหลับตาลงแต่เธอก็ยังมีความเย็นเยือกที่ทำให้มนุษย์และสัตว์ต่างๆห่างไกลออกไป หากใครสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตแถวๆนี้พวกเขาจะพบว่าไม่มีสัตว์ใหญ่เลยนอกจากแมลงและนกตัวเล็ก ฮ่าฮ่า นี่คือสถานที่ที่อันตรายที่สุดที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในทวีปโต้หลัว ตามคำกล่าวของปรมาจารย์วิญญาณ ชื่อมาตรฐานของมันควรจะเรียกว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในวงกลมแกนกลางของป่าชิงโต้ สำหรับมนุษย์สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ต้องห้ามของชีวิต แม้แต่คนที่แข็งแกร่งในระดับ 90 ก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงได้อย่างง่ายดาย เพราะครึ่งหนึ่งของการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวของสัตว์ร้าย10 อันดับแรกในทวีปโต้หลัวยังมีชีวิตอยู่ ที่นี่ พวกเขามีความแข็งแกร่งสติปัญญาที่โดดเด่นซึ่งไม่ได้กว่ามนุษย์ และยังมีความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวในการระดมสัตว์วิญญาณกลุ่มใหญ่ในป่าชิงโต้ โดยทั่วไปแล้วการฝึกฝนของสัตว์วิญญาณอายุ 100,000 ปี นั้นเทียบเท่ากับมนุษย์ที่มีระดับราชินนำพรหมยุทธ์ ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนแอสามารถกำหนดได้ โดยความสามารถตามธรรมชาติของสัตว์วิญญาณและทักษะการต่อสู้และจิตวิญญาณของสัตว์ร้ายเท่านั้น และเมื่อสัตว์วิญญาณทะลุขีดจำกัดคอขวดและถึงระดับการฝึกฝน 200,000 ปี ความสามารถของบัตเตอร์ฟลายเองจะเทียบได้กับความสามารถของระดับ 95 ทุกๆแสนปีหลังจากนั้นจะมีการทดสอบชีวิตและความตายของสัตว์วิญญาณ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากความก้าวหน้าในชีวิตและความตายแต่ละครั้ง ความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้โลกสั่นสะเทือน เช่นเดียวกับเมื่อฮัวอี่เฮ่าพบกับจักรพรรดิน้ำแข็ง ความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวของจักรพรรดิน้ำแข็งนั้นเทียบได้กับความสามารถที่มีระดับประมาณ 97 ถ้ามันอยู่ทางเหนือสุดแม้แต่คนที่มีอำนาจพอๆกับระดับ 99 เขาก็ตามไม่สามารถเอาชนะเธอได้ จักรพรรดิน้ำแข็งอยู่ในอันดับที่ 7 ในบรรดาสัตว์ดุร้าย 10 อันดับแรก ส่วนจักรพรรดิหิมะมีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ทำให้จักรพรรดิมาอยู่ในสภาพไม่เชื่อ จนเกือบจะระเบิดตัวเองในร่างกายของฮัวอีเฮาและนั่นเป็นเพราะการฝึกฝนของจักรพรรดิหิมะนั้นทรงพลังเกินไป หลังจากที่วิญญาณอสูรทะลวงผ่านอาณาจักร 500,000 ปี มันก็จะเทียบเท่ากับระดับ 99 กล่าวอีกในหนึ่งจักรพรรดิหิมะเอง ก็อยู่ในระดับเดียวกับจักรพรรดิมังกรหลงกรงเสี่ยวเหยาหากเขาอยู่ทางเหนือสุดหลงเสี่ยวเหยาจะต้องใช้สุดกำลัง ในโลกของสัตว์วิญญาณรวมถึงจักรพรรดิหิมในบรรดาสัตว์ดุร้าย10 อันดับแรกที่รู้จัก มี5คนที่ได้มาถึงอาณาจักรขั้นสูงสุดแล้วทั้ง5ตัวนี้ล้วนมีสถานะที่เหนือธรรมชาติอย่างยิ่งในโลกแห่งสัตว์วิญญาณ เหล่านี้คือ5อันดับแรกในบรรดาสัตว์ร้าย10อันดับแรก ในเวลานี้ในสถานที่ดุร้ายที่สุดในวงกลมแกนกลางของป่าชิงโต้มีสัตว์5ตัวที่อยู่ในอันดับที่1 4 5 6 และ 8 จาก10สัตว์ที่ดุร้ายที่สุดพวกเขาล้วนเป็นราชาในหมู่สัตว์วิญญาณ หากคุณต้องการอาศัยอยู่ในดินแดนที่อันตรายอย่างยิ่งคุณต้องฝึกฝนอย่างน้อย 100,000 ปี ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกแรกสำหรับนักผจญภัยระดับ 95 ในระดับ 95 เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการแหวนวิญญาณอีกต่อไปแต่พวกเขาต้องไม่ลืมว่าหลังจากล่าสัตว์วิญญาณนับแสนปีแล้ว ไม่เพียงแต่พวกเขาจะผลิตแหวนวิญญาณสนสนินปีเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นพวกเขาจะแน่นอนสร้างกระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณอายุแสนปีพร้อมทักษะวิญญาณ2อย่าง สำหรับปรมาจารย์ยานเงินไม่ใช่อะไรเลยแต่มีสักกี่คนที่สามารถเป็นเจ้าของกระดูกวิญญาณทั้ง6ได้ และเมื่อระดับ95สามารถครอบครองกระดูกวิญญาณที่ผลิตโดยสัตว์วิญญาณอายุ100,000 ปีได้ ความแข็งแกร่งของพวกเขาเองจะก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพอย่างแน่นอน ดังนั้นระดับ95จำนวนมากจึงมาเยี่ยมเยียนสถานที่ชั่วร้ายแห่งนี้ และสัตว์วิญญาณประมาณแสนปีก็ถูกล่าได้สำเร็จเช่นกัน ในท้ายที่สุดมันกระตุ้นความโกรธของปรมาจารย์ของสัตว์ร้ายในป่าชิงโต้ และปล่อยคลื่นของสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และในเวลานั้นเมืองเชรคเป็นคนแรกที่แบกรับภาระหนักนี้ ถึงเวลานั้นเองที่ทำให้ปรมาจารย์วิญญาณทุกคนหวาดกลัว แม้ว่าเมืองเชรคภายใต้การนำของสถาบันสื่อไหลเคอร์ได้เรียกสาวกจากทั่วทุกมุมโลกมาช่วยเหลือ และนิกายดั้งเดิมก็เข้ามาช่วยเหลือ แต่ในที่สุดมันก็สามารถต้านทานการรุกรานของกระแสสัตว์ร้ายได้ แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์กลับเป็นผู้ประนีประนอม ภายใต้การนำของสถาบันสื่อไหลเคอร์มีระดับ 90 ทั้งหมด 27 คนสาบานในนามของมนุษยชาติ ว่า ตราบใดที่สัตว์วิญญาณที่มีระดับการฝึกฝนมากกว่า 100,000 ปีไม่ออกจากดินแดนที่อันตรายอย่างยิ่ง มนุษย์จะไม่มีวันเข้าสู่ดินแดนแห่งอันตรายอย่างยิ่ง นี่คือสาเหตุที่ปรมาจารย์สัตว์ร้ายแห่งป่าชิงโต้ระงับความโกรธของพวกเขาชั่วคราว และยุติกระแสสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่ทำให้ทวีปตกใจและเกือบจะนำการทำลายล้างมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาสถานที่ที่อันตรายที่สุดในป่าชิงโต้ได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์จริงๆและไม่สามารถมองเห็นมนุษย์ได้อีกต่อไป สัตว์ดุร้ายที่น่าสะพรึงกลัวส่วนใหญ่ที่ได้รับการฝึกฝนมานานกว่า 100,000 ปีได้เข้าสู่การนอนหลับ ลึก สะสมความแข็งแกร่งเพื่อที่จะบรรลุความก้าวหน้าในหายนะครั้งต่อไป เมื่อเทียบกับฉากหลังนี้ในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดและมีพลังทางจิตวิญญาณมากที่สุด มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นจะไม่ทำให้ตกใจได้อย่างไร อาจกล่าวได้ว่าคำสาบานดั้งเดิมระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณได้ถูกทำลายไปแล้วหรือไม่ ทันใดนั้นร่างอันบอบบางของผู้หญิงที่นั่งตัวตรงก็สั่นเล็กน้อย จากนั้นเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นที่กลางหน้าผากของเธอจุดแสงสีทองก็สว่างขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า จากนั้นจุดแสงสีทองนี้ก็ขยายออกไปจนกลายเป็นเส้นแสงยาวประมาณ1 นิ้ว และแสงสีทองก็ค่อยๆแยกออกเป็นสองข้างทางและกลายเป็นดวงตา มันดูเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ปรากฏเป็นดวงตาสีทองซีด ทันทีที่ดวงตาดวงนี้สว่างขึ้นทุกสิ่งรอบตัวก็ดูเหมือนจะสูญเสียสีไปและเสียงร้องของแมลงและนกก็หยุดลงทันที ดูเหมือนว่ามีเพียงดวงตาดวงนั้นเท่านั้นที่มีชีวิตชีวาและทุกสิ่งอื่นๆทั้งหมดก็สามารถตัดสินได้เพียงต่อหน้ามันเท่านั้น ดวงตาสีทองจ้องมองไปในระยะไกลคลื่นดวงตาสีทองซีดเริ่มผันผวนอย่างชัดเจน และแสงสีทองอ่อนๆ ก็เล็ดลอดออกมาจากหญิงสาวเช่นกัน ด้วยแสงแฟลชเด็กสาวได้ขยับจากความเงียบเป็นการยืนขึ้นแล้ว คราวนี้เธอยืนขึ้นร่างกายที่บอบบางของเธอก็เรียวและน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ดวงตาสีทองบนหน้าผากของเขาปิดลงทันทีและดวงตาสีฟ้าอมชมพูที่สวยงามพร้อมขนตายาวก็เปิดออก ดวงตาของเธอดูหม่นหมองเล็กน้อยและเธอก็พึมพำกับตัวเองทำไมฉันถึงลืมเขาไม่ได้ ฉันมีพลังแห่งโชคชะตาแต่ฉันไม่สามารถควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้มันเศร้าขนาดไหนโชคชะตาของเขาทำไม เมื่อมาถึงจุดนี้ความหมองคล้ำในดวงตาของเธอค่อยๆกลายเป็นความวิตกกังวล สภาพจิตใจทั้งหมดของเธอเริ่มแตกต่างออกไปและรัศมีที่ออกมาจากร่างกายของเธอก็แตกต่างออกไป เธอเริ่มก้าวเข้าที่และรัศมีที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเธอเริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าที่สวยงามของเธอก็แสดงความวิตกกังวลบางครั้งก็โกรธบางครั้งก็มุ่งมั่นและบางครั้งก็แสดงความอ่อนโยน การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในการแสดงออกของเธอยังแสดงให้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันของเธอด้วย ในที่สุดเธอก็กัดฟันเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเหนือหัวของเธอแล้วหายใจเข้าลึกๆฉันอยากไป ฉันต้องไป ฉันปล่อยให้โชคชะตามืดบอดไม่ได้อีกต่อไปฉันอยากจะไป ช่วยเขาเปลี่ยนโชคชะตาของเขาด้วยช่วยด้วยฉันจะเปลี่ยนโชคชะตาของฉันด้วยฉันจะลองอีกครั้ง ขณะที่เธอพึมพำกับตัวเองเธอก็กระโดดขึ้นไปผ่านพุ่มไม้หนาทึบราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่สีทอง ลอยขึ้นไปในอากาศเหลือเพียงกลิ่นหอมอันหอมหวานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเร่ร่อนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ เมืองพระอาทิตย์ ในขณะที่อุปกรณ์นำทางวิญญาณยังคงพัฒนาต่อไป อุปกรณ์นำทางวิญญาณที่มีระดับต่ำกว่าเกณฑ์ก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของคนธรรมดา ในอาณาจักรสุริยันจันทรามากขึ้นเรื่อยๆบางทีปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงของอาณาจักรสุริยันจันทราอาจไม่ดีเท่ากับประเทศใดใน3ประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัว แต่จำนวนปรมาจารย์วิญญาณระดับต่ำนั้นมากกว่ามากนี่เป็นผลมาจากการพัฒนาผู้นำทางวิญญาณด้วย ในทวีปโต้หลัวทุกคนสามารถปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของตนได้เมื่ออายุ6 ขวบ ไม่ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้จะเป็นเช่นไรตราบใดที่มีพลังวิญญาณมาด้วยพวกเขาสามารถฝึกฝนได้ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่สามารถโดดเด่นอย่างแท้จริงในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่สามารถฝึกฝนคำสี่คำนี้เท่านั้น แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะมีพลังวิญญาณเมื่อวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาตื่นขึ้น แต่ก็เป็นเพียงระดับประมาณ1ถึงระดับ3เท่านั้น สิ่งนี้จำกัดการฝึกฝนในอนาคตของพวกเขาอย่างมากความเร็วที่ช้าของการเพาะปลูกไม่ได้จำกัดอยู่เพียงระดับ10เริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพรสวรรค์ด้วยเนื่องจากข้อจำกัดความพยายามครั้งใหญ่มักนำไปสู่รางวัลเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากศิลปะการต่อสู้ที่ถูกปลุกไม่มีความสำคัญในทางปฏิบัติ และเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์คล้ายกับจอบถ้วยจานและอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องฝึกฝน ดังนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่ที่มีความสามารถไม่ดีจึงไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้ พรสวรรค์ของพวกเขากำหนดว่าพวกเขาไม่สามารถได้รับการศึกษาจากสถาบันการศึกษาที่ยอดเยี่ยม และค่าเล่าเรียนที่สูงของสถาบันนั้นอยู่นอกเหนือความสามารถในการจ่ายได้ คงมีเพียงไม่กี่กรณีเช่นหัวอีเห้าที่เกิดมาพร้อมกับข้อบกพร่องและชดเชยในภายหลังในชีวิต สถานการณ์ในจักรวรรดิดาวงอาทิตย์และดวงจันทร์แตกต่างออกไป เมื่อหลายร้อยปีก่อน สถานการณ์นี้ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยการพัฒนาของผู้นำทางวิญญาณ ในอาณาจักรสุริยันจันทราตราบใดที่วิญญาณนักรบตื่นขึ้นและมีพลังวิญญาณควบคู่ไปด้วย รัฐจะได้รับการฝึกฝนฟรีและจะได้รับยาเพื่อช่วยยกระดับพลังวิญญาณของพวกเขาด้วย แม้ว่ายาจะมีผลข้างเคียงบางอย่างแต่การที่สามารถเป็นปรมาจารย์วิญญาณได้หมายความว่าคนนั้นเหนือกว่าคนอื่นๆจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์กลัวอะไรตราบใดที่คุณมีพลังวิญญาณ คุณสามารถใช้วิญญาณนำทางได้ด้วยการนำทางวิญญาณการโจมตีหรือป้องกันไม่ใช่เรื่องยาก บางทีปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ที่ถูกบังคับให้พัฒนาด้วยยาและมีพรสวรรค์ที่ไม่ดี อาจจะจบลงด้วยความฉลาดที่จำกัดอยู่แค่วงแหวนที่2หรือ3อย่างไรก็ตามเมื่อจำนวนคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นสถานการณ์ก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การดำรงอยู่ของพวกเขาเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับกลุ่มนำทางวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา ในเวลาเดียวกัน การดำรงอยู่ของพวกเขายังนำเครื่องมือนำทางวิญญาณพลเรือนมาสู่ชีวิตของผู้คนในอาณาจักรสุริยันจันทรา เหตุใดอาณาจักรสุริยันจันทราจึงควรใช้อำนาจของประเทศหนึ่ง เพื่อต่อสู้กับ3ประเทศในทวีปโต้หลัวนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในแง่ของเทคโนโลยีนำทางวิญญาณและแนวคิดของการฝึกนำทางวิญญาณ อาณาจักรสุริยันจันทราได้เป็นผู้นำมากเกินไปแล้ว เมืองซันไรถือได้ว่าเป็นเมืองขนาดเล็กและขนาดกลางในอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมด เท่านั้นมีความสง่างามน้อยกว่าหมิงตู้มาก โดยมีผู้อยู่อาศัยถาวรเพียง 100,000 คนและจำนวนประชากรทั้งหมดน้อยกว่า 500,000 คน แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมืองนี้เริ่มดูแตกต่างออกไป มีการติดตั้งไฟค้นหานำทางจิตวิญญาณจำนวนมากและเครื่องตรวจจับนำทางวิญญาณต่างๆที่ด้านบนของเมือง ซึ่งสูงประมาณ5ฟุตนอกเมืองริเซ่มีกลุ่มวิศวกรวิญญาณ2กลุ่มจำนวน500คนประจำการอยู่ ในอาณาจักรดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณมีระดับที่แตกต่างกันจริงๆผู้ที่ทรงพลังที่สุดในหมู่พวกเขาคือกลุ่มวิศวกรวิญญาณหลวงแห่งสุริยันจันทรา ซึ่งเป็นความแข็งแกร่งที่ทรงพลังที่สุดของอาณาจักรทั้งหมด เกณฑ์การเข้าร่วมสำหรับกลุ่มคือระดับ50เป็นอย่างน้อยจึงจะสามารถเข้าร่วมได้ จำนวนคนทั้งหมดประมาณ300คนในหมู่พวกเขา กัปตันทั้ง3และรองกัปตันล้วนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่ทรงพลังภักดีต่อราชวงศ์เท่านั้น มีเพียงจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเท่านั้นที่สามารถเรียกกองทัพนำทางวิญญาณอันทรงพลังนี้ได้ และพวกเขายังติดตั้งอาวุธนำทางวิญญาณที่ซับซ้อนที่สุดอีกด้วย เขาได้รับการปฏิบัติสูงสุดในบรรดากองทัพอาณาจักรสุรินทรินจันทราทั้งหมด ทรัพยากรทางการเงินที่จำเป็นในการเลี้ยงดูกองทัพเพียงอย่างเดียวอย่างน้อยก็เท่ากับรายได้จากภาษีประจำปีรวมกันของเมืองใหญ่2เมือง แต่กองกำลังนี้เองที่ปกป้องกมิงตูและเป็นกองกำลังรบที่สำคัญที่สุดและภักดีที่สุดของอาณาจักร รวมกับพระอุโบสถของพระราชวังเรียกว่าเสาสองต้นของราชวงศ์